สวัสดียามแลงพี่น้อง หลกกล้าดำนาครับ บรรยากาศในทุ่งนายามแลงครับ ฝนตกลงมาพอดีครับ โอ้ หอม หอม หอมกลิ่น หอมกลิ่นข้าวเนาะ อัดกา ฮะ
ลงเลยสิ
เอาไปแวะเล่นอยู่กับมะนาว มะนาวชั่วโมงหนึ่ง มาแม่ มาแม่ มาดกกล้าแม่ มาเร็วเร็วเร็ว โอ้ย ดำอยู่แล้วแม่ จะว่าหมาเห่าแม่ บอกว่าหนูกลัวดำหมาเห่าเลยวะ
อันเตียบ หนูคือดำแท้มัน บัดนี้เพิ่นล้างไง ดำก็รัก
<laughs>
ดำก็ฮักคือเก่านั่นล่ะนะ ดำก็รัก
อันนี้ข้าวเหนียวเขา อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเจ้าเอ๊ะ
เยายปาดที่นี่ ข้าวเหนียว
ก็ข้าวหกเตียนวะ
แม่น
สติ๊ปไปใช้สติ๊ป
อยู่ในเฮียน ว่าอาบน้ำแล้ว พอแล้ว ว่าไปหาเจ้า แต่ว่าไปมื้ออื่นได้บ่ฮู้กัน
<laughs> แล้วแต่แล้ว กะ
มันไกลกัน มันนั่นฮอดเด้ บอกว่าแน่
ผู้หนึ่งอยู่อังกฤษ ผู้หนึ่งอยู่ขอนแก่นเนาะ โอ้ย กล้าแม่ ปีนี้แม่ มางามแท้ เดี๋ยวมื้ออื่นผู้นี้ดกให้เบิดดอกที่นี่
คือสิหัน คือสิหันจน
<laughs>
ก้มลงไปตัว
โอ้ ยิงยากอยู่เนาะ เคียงตัดหญ้าเด้ เคียงตัดหญ้าห้าวๆ โลดแล้วเนาะนี่แม่ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง เสียงเขียดจีน่าฮ้องเอี้ยเอี้ยอยู่
เอามาเอางานแต่มัน 100 กว่าบาทนี่
นาดำครับ นาดำ ถอนหลกกล้าครับ กล้าก็งามคักงามแน่ฮะ เหลือนี่ขายบ่เนี่ย พี่มีคนอยากได้
<laughs>
บ่ได้ ไผอยากได้กล้า
เป็นเศร้า บอกกับใหญ่ไป
ผู้ใดอยากได้กล้ามาเอาเด้อ ถ้าเกิดเหลือดำ
จ้า แตกบึ้มหมดแล้ว เว้า เว้า เว้าแล้วครับ เป็นเศร้า เป็นเศร้า แต่จวงไป
เขาขายจังได๋ เขาขายกันจังได๋วะ มัดละเท่าใด
คันเฮาลวกไว้ให้ เฮาก็เอา
5 บาท
5 บาทแล้ว
โอ้ย นี่แหมงามเว้ย บรรยากาศยามมื้อแลง โอ้ ไปหาน้ำซ่าก่อน บ่ได้ หลายติดตามครับ